สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับสู่กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราอยู่ในบทที่ 7 นะคะ ซึ่งเราจะเรียนเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนไปแล้วว่า สินค้าหรือสิ่งที่เรา จะนำไปชั่งเนี่ยหนักเท่าไหร่ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะว่าอย่างนี้สมมติว่าฟักทองกับแตงโมอะไรหนักกว่าและหนักกว่าเท่าไหร่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันได้เลยค่ะ นะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะ นักเรียนดูค่ะ มีแตงโม มีอะไรบ้างลูก มีแตงโม มีทุเรียน แล้วก็ฟักทองนะคะ สิ่ง ผลไม้ทั้ง 3 ชนิดนี้ก็วางชั่งลงไปในเครื่องชั่งสปริงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเห็นว่าแตงโมหนักเท่าไหร่คะ แตงโมหนัก 2 กิโลกรัมเห็นไหมคะ เพราะว่าหน้าปัดนาฬิกาชี้มาที่เลข 2 ถูกไหมคะ ทุเรียนหนักเท่าไหร่คะ ทุเรียนหนัก 4 กิโลกรัมนะคะ ทุเรียนหนัก 4 กิโลกรัม หน้าปัดก็อยู่ที่เลข4ไหมคะ ต่อมาฟักทองค่ะ ฟักทองหนักเท่าไหร่คะ ฟักทองหนัก 3 กิโลกรัมนะคะ ทีนี้เราจะมาดูสิคะว่า ทั้งแตงโม ทุเรียนและฟักทองอะไรหนักกว่าอะไรและหนักกว่าเท่าไหร่นะคะ เราจะมีวิธีคิดอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ การเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะ เมื่อกี้เราก็จะเห็นแล้วว่าแตงโมเบากว่าทุเรียนนะคะ แตงโมหนัก 4 กิโลกรัม ทุเรียนหนัก 2 กิโลกรัมนะคะ แตงโมเบากว่าทุเรียนนะคะ ทุเรียนแล้วก็เอา4ลบ2เท่ากับ 2 กิโลกรัมนะคะ ทีนี้เอาทุเรียนขึ้นก่อนเนาะ เพราะว่าทุเรียนเนี่ย หนักกว่านะคะ แตงโมเบากว่าทุเรียน ทุเรียนหนัก 4 กิโลกรัม แตงโมหนัก 2 กิโลกรัม แล้วก็เอาทุเรียนวางไว้แล้วก็ลบด้วยแตงโมนะคะ ก็จะได้เป็น4ลบ2เท่ากับ 2 กิโลกรัม นะคะ มีฟักทองเบากว่าทุเรียน ทุเรียนหนัก 4 กิโลกรัม ฟักทองหนัก 3 กิโลกรัมนะคะ ฟักทองเบากว่าทุเรียนทำอย่างไร แล้วก็เอา 4 ไปลบกับ 3 เท่ากับ 1 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ เอามาดูต่อมา ทุเรียนหนักกว่าฟักทอง นะคะ แล้วทุเรียนหนักกว่าฟักทองเท่าไหร่ล่ะ เมื่อฟักทองเบากว่าทุเรียน มันก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็เอาทุเรียนสิ่งจำนวนสิ่งของที่มากกว่า ลบด้วยจำนวนสิ่งที่น้อยกว่าก็เอา4ลบ3เท่ากับ 1 กิโลกรัม นะคะ ต่อมาค่ะ แตงโมเบากว่าฟักทอง แตงโมเบากว่าฟักทอง แล้วก็ฟักทองมีจำนวนกิโลกรัมที่มากกว่าก็ฟักทองวางไว้แล้วก็ลบด้วยแตงโมนะคะ ก็เป็น3ลบ2เท่ากับ 1 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ ต่อมาฟักทองหนักกว่าแตงโม หนักกว่าเท่าไหร่ แล้วก็เอา3ลบ2ก็เท่ากับ1นะคะ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ ต่อมามาดูค่ะ คุณครูมีส้มมังคุดแล้วก็เงาะมาฝากนักเรียน นักเรียนมาดูสิคะว่าส้มหนักเท่าไหร่ ส้มพอชั่งแล้วปรากฏว่าหนัก2กิโลกรัมนะคะมังคุดหนักเท่าไหร่คะ หน้าปัดชี้ไปที่เลข4มังคุดหนัก4กิโลกรัมนะคะเงาะหนัก3กิโลกรัมเราจะมาเปรียบเทียบสิ่งของกันค่ะ เมื่อกี้นะคะเราก็จะเอาสิ่งของที่เราชั่งไว้เนี่ยอยู่ด้านบนนะคะในบน PowerPoint นี่เรามาดูว่าข้อความไหนถูกข้อความไหนผิดนะคะเรามาดูส้มหนักกว่าเงาะข้อ1นะคะสอมมาสมตัวส้มหนักกว่าเงาะ2กิโลกรัม ส้มหนักกว่าเงาะ2กิโลกรัมส้มหนักกว่าเงาะไหมคะ ส้มหนัก2กิโลกรัมเงาะหนักเท่าไหร่3กิโลกรัมส้มหนักกว่าเงาะไหม ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ไหมคะ ผิดนะคะผิดแล้วก็กากบาทเครื่องหมายผิดนะคะมาดูข้อ2มังคุดเบากว่าส้ม มังคุดกับส้มอะไรหนักกว่าเบากว่า มังคุดไหมคะมังคุดหนัก4กิโลกรัมส้มหนัก2กิโลกรัมแปลว่ามังคุดเบากว่าไหม ไม่ใช่นะคะข้อนี้ผิดมังคุดต้องไหมคะ หนักกว่านะคะต่อมาเงาะ เงาะเงาะเนาะก็หนักเท่าเอาเท่ามาอีกเท่ากับมังคุดเงาะหนักเท่ากับมังคุดไหมคะ ไม่ใช่นะคะเงาะเป็นไงคะ เบากว่านะคะโอ้ผิดนะคะต่อมามังคุดหนักกว่าเงาะ หนักกว่าเงาะ4กิโลกรัม มังคุดหนักกว่าเงาะ4กิโลกรัมถูกไหม มังคุดหนัก4เงาะหนัก3แปลว่าต้องมาทำไงคะมาลบ4ลบ3ก็เท่ากับ1กิโลกรัมเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาข้อนี้ไหมคะ ข้อนี้ก็ผิดนะคะผิดต่อมาส้มเบากว่ามังคุด ส้มเบากว่ามังคุดเบากว่า2กิโลกรัมถูกไหมคะ ส้มเบากว่ามังคุด2กิโลกรัมมังคุดหนัก4ส้มหนัก2ก็เอา4มาลบ2เท่ากับ2แปลว่าข้อนี้ ถูกนะคะต่อมาเงาะหนักกว่ามังคุด4กิโลกรัมเงาะหนักกว่ามังคุดหรอ ถูกไหมเงาะไหมคะมังคุด4เงาะ3อะไรหนักกว่า มังคุดหนักกว่านะคะแปลข้อนี้ผิดนะคะนี่เป็นการพิจารณาคำตอบนะคะ มาเรามาดูการบ้านของเราบ้างที่ต้องทำนะคะการบ้านของเราก็อยู่ในแบบฝึกหัด หนังสือคณิตศาสตร์นะคะหน้า180ถึง182นะคะเรามาดูกันนะคะ ก่อนที่จะเราทำเรามาดูว่าข้าวโพดหนักเท่าไหร่นะคะนักเรียนก็ต้องเขียน ลงไปเลยนะคะลงไปนะคะมังคุดหนักเท่าไหร่เอ่ยหนัก1กิโลกรัมนะคะก็เขียนเลข1เผือกหนักเท่าไหร่คะ เผือกหนัก4กิโลกรัมนะคะเต้าหู้ล่ะคะเต้าหู้หนัก2กิโลกรัมจากนั้นเราก็นำสิ่งของมาเปรียบเทียบกันนะคะข้าวโพดกับเผือก ข้าวโพดกับเผือกข้าวโพดไหมคะ หนักกว่าหรือเบากว่านะคะให้เติมคำลงไปหนักกว่าหรือเบากว่านะคะข้าวโพดกับเผือก ข้าวโพดหนัก1เผือกหนัก4แปลว่าข้าวโพดเป็นคะ เบากว่านะคะเบาเอาเบาเบากว่านะคะ เบากว่าเบาเอาเบา ครูขออนุญาตลบนะคะ เพราะว่า เขียนตัวใหญ่ไปนะคะ นักเรียนต้องเขียนให้พอดีนะคะข้าวโพดเบากว่า บอเอาเบา กวอากวามาเอกกว่านะคะ เบากว่านะคะ ข้าวโพดเบากว่าเผือกเบากว่าเท่าไหร่เพราะ ข้าวโพดหนัก1เผือกหนัก4กิโลกรัมมาทำอะไรกันคะเอามาลบกันก็เป็น4ลบ1เท่ากับ3กิโลกรัม นะคะ ข้อต่อไปนักเรียนเปรียบเทียบเอาเองนะคะ ดูหน้าต่อไปเลยนะคะเหมือนที่คุณครูให้ทำเมื่อกี้เลย นักเรียนก็เขียน น้ำหนักนะคะ จากนั้นกากบาทเขียนเครื่องหมายถูกหรือผิดหน้าข้อความเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูก และเขียนกากบาทผิดหน้าข้อความที่ผิดนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ต่อมาหน้าสุดท้ายนะคะเขา ให้ ข้อมูลว่าแตงโมหนัก3กิโลกรัมนะคะ จากนั้นสอมสมตัวส้มหนักกว่าแตงโม2กิโลกรัม ส้มหนักกว่าแปลว่าน้ำหนักของส้มต้องมากกว่าแตงโมต้องมากกว่าไหมคะ ก็นำมาบวกกันนะคะ ส้มหนักกว่าแตงโม2กิโลกรัม ก็มาทำอะไรกันคะ มาบวกก็เป็นส้มบวกแตงโมหนัก3กิโลกรัม ส้มหนักกว่า ส้ม ก็เป็น3บวกกับ2ก็เท่ากับ5นะคะ5กิโลกรัมนะคะนี่ต้องเปรียบเทียบกันเอง แตงไทยหนักเท่ากับแตงโม แล้วก็เปรียบเทียบน้ำหนักกันเองนะคะ แล้วก็ต้องเขียนด้วยว่าอะไรหนักสุดนะคะ แล้วก็อะไรที่เบาที่สุด นะคะ นี่คือการบ้าน3หน้าในวันนี้นะคะ หวังว่าสิ่งที่คุณครูให้ทำนักเรียนต้องทำนะคะ แล้วก็พยายามฝึกฝนอยู่บ่อยๆนะคะ จะได้เป็นเด็กที่เก่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ